งานเป็นอะไรที่มีเหมือน อ่า มีสไตล์เป็นของตัวเองเนอะช่วงนี้คนวันอาทิตย์มีเสน่ห์คนโสดมีเสน่ห์นะคะได้ไพ่ใบนี้ได้ไพ่สำเร็จเนอะได้ไพ่เป็นเป็นผู้หญิงเก่งอะเป็นผู้หญิงที่มี มีความสามารถทำอะไรโดดเด่นแล้วก็ สามารถที่จะมีชื่อเสียงได้เนอะถ้าไพ่ใบนี้ทำงานหรือเป็นในเรื่องของจินตนาการเนอะทำงานเกี่ยวกับจินตนาการเนอะดีความรักนำความรักดีเนอะก็มีเสน่ห์นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์แต่ว่าคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์ช่วงเนี้ยแม่หมอก็มองว่ามีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายเหมือนกันในเรื่องของความรักนะคะแต่การงานดีการงานคือเก่งอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่สำเร็จนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปเนอะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ว้าวได้ไพ่ดีเนอะได้ไพ่ จักรพรรดินีเนอะมีดวงความอุดมสมบูรณ์เนอะคนวันอาทิตย์มีดวงความอุดมสมบูรณ์มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะมีคนเข้ามาสนับสนุนการงานดีเนอะโดดเด่นและแถม ยังไงล่ะเป็นดวงของความอุดมสมบูรณ์อะใครที่มีปัญหาอยู่เนอะใครที่มีความกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักคนวันอาทิตย์สบายใจได้นะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นคนวันอาทิตย์สบายใจได้เนอะมีดวงของความอุดมสมบูรณ์แต่แล้วก็ความรักดีเนอะการงานดีการงานมีคนสนับสนุนดีนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปนี่ไงการงานมีการขยับขยายคนทำธุรกิจมีการขยับขยายในเรื่องของการงานมีคนเข้ามาปรึกษามีคนให้คำปรึกษานะคะการงานเด่นเนอะมีงานเข้ามาเนอะมีการขยับขยายธุรกิจดีเนอะคนที่เกิดในวันอาทิตย์การงานบางบางคนนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินแม่หมอมองว่ามีเงินเข้ามาหลายทางได้เหมือนกันพูดแล้วได้เงินเนอะคนวันอาทิตย์พูดแล้วได้เงินนะคะในช่วงนี้สำหรับบางคน มีดวงการปลดปล่อย คนวันอาทิตย์ใครที่มีความกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักแม่หมอจะบอกว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคุณทำอะไรเนาะคุณจะผ่านไปได้เนาะได้ไพ่ใบนี้เนาะคุณทำอะไรคุณจะผ่านไปได้ก็คือเรียกว่าเอ่อเทวดากำลังปลดปล่อยดวงวิญญาณเนาะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้เนาะสบายใจได้